มาเดี๋ยวนี้ผมอยู่บนยอดดอยสูงขนาดนะครับท่านผู้ชมสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อย เมตร และผมก็อยู่กับ King Kong Smile Zipline นะครับ zipline ที่ยาวที่สุดในเอเชียเปิ้นยาวสุด หนึ่งพันสองร้อย เมตร บรรยากาศจะเป็นอย่างไรจะม่วนมากไหนไปพอกันเลยครับ เราเจอมนุษย์ขี้กระตือครับไปไหนไปกันครับอยู่เจียงใหม่เมินวันนี้ต้องบอกว่าอุปกรณ์ของเปิ้ลเนี่ยครับนำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับวันนี้มาคนเดียวครับโสด <laughs> เมียมาอยู่ครับ นี่คือการสาธิตนะครับ ส่วนอันนี้เราจะมาพิชิตใจนะครับ เดี๋ยว จากต้นปุ้นก็ไปต้นเพ จากต้นเพก็ไปปุ้นแหมมีหลายต้นหลายเก้าขนาดเลยครับ ชิวๆบะหมี่ยังน่ากลัวเลยสลิงเปิ้ลมีสองเส้นมีสองเส้นจะกลัวอะไรอย่างไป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  จุดนี้คือสะพานกระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปพออย่างที่มันงามๆเด็ดๆตัวเองมาพอ ไม่เอ้ย ถ้าพอไปทางขวานะครับที่ลึกๆไกลๆอะนะอันนั้นคือดอยหลวงเจียงดาวนะครับผม เหมาะขนาด เหมาะแท้ๆ เป็นกิจกรรมที่สนุกและก็ท้าทายดีนะครับอยากให้ได้มาลองกันนะครับ เป็นไงเป็นไง งามขนาดเลยครับท่านผู้ชม ดูวิวโอ้โห สุดยอด King Kong Smile Zipline เฮ้ ระยะทางอันเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย เมตรยาวที่สุดในเอเชียก็คือเส้นเนี่ยครับ
เลยค่ะ
ไปเลยครับ
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. But I'm far, but I'm far.
เป็นยังไงเป็นยังไงม่วนก็ครับท่านผู้ชมวันนี้จะต้องขอบคุณไกด์ทุกๆท่านนะครับขอบคุณ King Kong Smile Zipline นะครับตำบลเทพเสด็จจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ